หนังเทียมเป็นวัสดุหัดสักที่ หลายๆคนนิยมนำมาใช้หัดสักกัน เราสามารถหัดสักเองได้เลย โดยดูจาก ที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ มีคนมานั่งบอกนั่งสอน เพื่อที่เราจะได้ฝึกมือในการ เริ่มสัก เพราะว่า หนังเทียมมันไม่เจ็บอ่ะ มันไม่เหมือนคน เราจะลงลึกแค่ไหนก็ได้ เส้นก็ไม่แตก จะกดหนักแค่ไหนก็ได้ หนังเทียมมันก็ไม่เจ็บ จะสักไม่เสร็จ ก็ได้ จะขยี้แค่ไหน จะซ้ำไปอีกกี่รอบก็ได้ สีจะสีอะไรก็ได้ สีไม่ใช่สีแท้ก็ได้ สีหัดสักเฉยๆก็ได้ หมึกจีนก็ได้ เข็มใช้แล้วเอามาใช้อีกก็ยังได้เลย จะสักไม่เต็มแบบนี้แล้วมาเพิ่มอีก ก็ได้ เส้นไม่โค้งแล้วมาเก็บใหม่อีกก็ได้ ทำอะไรก็ได้บนหนังเทียม ความหนาก็เท่าเดิม ความแข็งก็เท่าเดิม เรียบๆตรงๆ หนังเทียม ไม่ปรากฏแผล ไม่ปรากฏความเจ็บปวด มีลักษณะ แข็งเท่าเดิม ความหนาเท่าเดิม เรียบ มันทำให้เราไม่ต้องที่จะกังวลอะไรเลย ซึ่งมันไม่ใช่ความจริง มันไม่ใช่ความจริงสำหรับการที่ไปสักลงบนคนจริงๆ หนังเทียม มีไว้เพื่อฝึกมือ ได้แค่ฝึกมือ ฝึกความเข้าใจในงาน ถ้าเกิดว่าแค่สักบนหนังเทียม แล้วมันได้ตังค์มันก็คงจะจบแล้ว ฝึกตาม YouTube ได้เลย ไม่ต้องมีใครมาบอกด้วย แต่ในความเป็นจริง เราจะต้องสักกับคน คนที่ ไม่ได้อยู่นิ่งๆแบบเนี้ย ถ้าใครเคยสักบริเวณหน้าอกใกล้ๆหัวใจนะ แล้วเขาสักครั้งแรกเนี่ย คนที่โดนสักนี่คือใจจะเต้นแรงกว่าปกติ แล้วมันก็จะเกิดอาการ แบบนี้ ขยับแบบนี้อยู่ตลอดเวลา หรือสักบริเวณ หน้าอกไหปลาร้าให้ผู้หญิง มันก็ไม่ได้เรียบแบบนี้แล้ว ร่างกายคนมันไม่ได้เรียบขนาดนี้ มันไม่ได้มีความหนา ที่จะลงเข็มลึกน้อยเท่ากันแบบนี้ ผิวของแต่ละคนไม่ได้แข็งเท่านี้ทุกคน เราไม่สามารถ ย้ำสีเท่าไหร่ก็ได้ลงไปบนผิวคน ไม่สามารถลงลึกเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็น่าจะต้องสักให้เสร็จด้วยการค้างๆคาไว้แบบนี้แล้วมาต่ออีกทีนึงก็ค่อนข้างที่จะยาก โดยเฉพาะแผลหลังสักเสร็จหรือว่าตอนที่มันหายดีแล้ว มักจะแสดงให้เห็นปัญหาหลายๆอย่าง แผลแต่ละชนิดก็บอกปัญหา คนละแบบกัน มันไม่สามารถที่จะระบุได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นว่าเป็นเพราะแบบนี้แบบนี้ แต่ถ้าเราเห็นกระบวนการ เห็นตอนสัก เห็นเครื่องได้ยินเสียง เราจะสามารถบอกหรือแนะนำได้ ว่า สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไร เพราะว่า คนที่มีประสบการณ์ในการสักคน มันเจอปัญหามาค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็สิ่งนี้คือมันเรียกว่าประสบการณ์ ซึ่ง กับหนังเทียมเนี่ยมันไม่ต้องใช้ประสบการณ์พวกนั้น แต่กับคนอ่ะมันต้องใช้ แล้วปัญหาเนี่ยถ้าไม่มีคนแนะนำ มันหายากมากว่าจะสรุปว่าเกิดจากอะไรเนี่ย ต่อให้เราถามคนที่ถามลงไปอ่ะ ถามมันไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนขนาดนั้น แล้วก็เพราะว่ามันไม่ได้อยู่หน้างานไง มันเป็นปัญหาตอนที่เกิดไปแล้ว เกิดเสร็จหมดแล้ว แต่เชื่อไหมว่าคน บางคนเนี่ยเขาสามารถบอก ได้เลยตั้งแต่ เขาได้ยินเสียงเครื่อง หรือเขาเห็นอุปกรณ์ หรือเขาเห็นท่าสัก สมมุติว่าถ้าเราสักคนคนหนึ่งแล้วเป็นแผลเนี่ย เราต้องรอแผลหายแล้วถึงว่ามันเป็นแผล แต่ถ้ามีคนที่เขารู้อยู่ด้วย มันอาจจะไม่เกิดแผลเลยก็ได้ อาจจะเกิดแค่เส้นเดียว 2 เส้น 3 เส้น บางจุดบางตำแหน่ง เท่านั้น ถ้าเรามัวแต่งมเองอ่ะ เราจะต้องเป็นแผลอีกกี่ลูก ไม่รู้อ่ะ ต้องเป็นแผลไปเมื่อไหร่ถึงจะแก้ปัญหานั้น ถึงจะหาสาเหตุนั้นเจอ สิ่งที่เกิดขึ้นคือท้อครับ มันจะท้อว่าทำไมสักหนังเทียมไม่เห็นเป็นอะไรเลย แต่ทำไมไปสักคนนี้บางคนเป็นอย่างนี้ บางคนเป็นอย่างนั้น บางคนเป็นอย่างนี้ พอท้อแล้วเนี่ย มันก็เริ่มยากแล้ว ตอนแรกที่เราคิดว่ามันก็ง่ายๆอ่ะ ก็แค่ เอาเข็มจิ้มลงไปสักๆไปก็เป็นรูปแล้วผมแบบวาดรูปสวยอยู่แล้วเงี้ย แต่พอมาสักคนจริงๆ ทำไมมันไม่เป็นแบบที่คิดอ่ะ ตอนสักเสร็จใหม่ๆก็สวยออก แต่ทำไมพอหายเป็นแบบนี้ล่ะ ก็อ๋อก็เขาดูแลไม่ดีอีกนั่น มันปัญหาสาเหตุมันไม่ได้อยู่แค่อันนั้นอันเดียว มันไม่ได้มีแค่อันนั้นอันเดียว ถ้าเกิดว่าจะสรุปว่าคนคนนั้นดูแลแผลไม่ดีเนี่ย ก็ควรให้เขาไปสักกับช่างอีกคนนึง แล้วก็ให้เขาดูแลแบบเดิมเลย ถึงจะสรุปได้ว่าโอเคเขาดูแลดีหรือไม่ดี ปัญหาส่วนใหญ่อะมันมาจากช่าง ส่วนใหญ่นะ แต่พอดีว่าช่างไม่อยากผิดไงพอเราไม่อยากผิดปุ๊บ เราก็ต้องโทษลูกค้าไว้ก่อน คือถ้าเราอยากมาสายนี้จริงๆ แล้วเราอยากจะสักคนไม่ได้สักแค่หนังเทียมเนี่ย แนะนำว่าควรมีคนที่มีประสบการณ์ ให้คำแนะนำ ถ้าไม่อยากท้อ ไม่อยากสักคนแล้วท้อ ไม่อยากสักแล้วเป็นแผล ไม่อยากมีปัญหางานสัก ไม่อยากผิดใจกับคนที่เขาให้เราสัก การมีคนให้คำปรึกษาที่แบบตัวต่อตัวแบบจับมือทำเลยยิ่งดี มันจะทำให้ไอ้ปัญหาเป็นแผลต่างๆ พวกเนี้ย มันลดน้อยลงไป มันไม่มีใครที่อยากจะสักออกมาแล้วเป็นแผลหรอก คนที่โดนสักเขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นแผล เขาอยากได้ลายสักที่สวย เราก็อยากสักออกมาให้มันสวย วิธีแก้ปัญหาง่ายๆคือมีคนที่มีประสบการณ์อยู่ด้วย งมเองได้ไหม ได้ แต่ว่าก็ต้องเจอปัญหาอย่างนั้นเยอะหน่อย แต่คือวิธีแก้ปัญหามันก็แค่มีคนที่มีประสบการณ์อยู่ด้วย โอเคปะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะต้องอีกกี่คนที่จะต้องเป็นแผลอะ อีกกี่คนเราถึงจะสักสวย อีกกี่คนจะไม่มีปัญหา ซึ่งคนที่มีประสบการณ์พวกนี้เขาก็มีแนวทางของตัวเอง แต่ละคนก็มีแนวของตัวเอง เราก็แค่เลือกที่เราชอบ แต่ใครก็ได้ ที่ถูกจริต เหมือนตอนเราเรียนประถมเรียนวิชาคณิตศาสตร์ พอเปลี่ยนครู เฮ้ย ทำไมเราถึงชอบครูคนนั้นมากกว่า เพราะว่ามันคือจริตที่เราชอบ ก็สอนเรื่องเดียวกันนี่แหละ สุดท้ายเราก็แค่ไม่อยากให้มันแบบเกิดปัญหาในงานสักเกิดขึ้น